สวัสดีค่ะ สุพัตรา พาสวย วันนี้จะพามาดูการปรับทรงคิ้วที่สูงต่ำต่างกันยังไงให้ออกมาสวยและใกล้เคียงกันที่สุดค่ะ เพราะคิ้วคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้ว เป็นโจทย์ยากแต่ก็พอทำได้ค่ะ คิ้วตอนหลับตาและตอนลืมตาก็จะแตกต่างกันอยู่แล้ว ยิ่งพอตอนพูดขณะคิ้วขยับขึ้นลงตามอิริยาบถของเราที่พูด ตอนนั้นแหละยากสุดค่ะ เพราะคิ้วคนเราส่วนมากจะมีข้างใดข้างหนึ่งที่สูงกว่าเหมือนยักคิ้วตลอดเวลาจริงไหมคะ อันนี้ปล่อยผ่านไปเพราะว่ามันแก้ยากค่ะ ช่างพัดก็จะเลือกแก้ไขตอนที่ลูกค้าลืมตาและก็มองตรงมากกว่านะคะ เพราะว่าเราจะให้คนส่วนมากเห็นเราก็คือตอนที่เราลืมตาพบปะพูดคุยกันใช่ไหมคะ ตอนหลับตาก็คงจะเห็นเฉพาะคนในครอบครัวคนใกล้ชิดเท่านั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปรับทรงคิ้วให้เท่ากันหรือดูใกล้เคียงกันได้มากที่สุดก็คือตอนลืมตามองตรงค่ะ ก็แล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละท่านนะคะ ช่างบางคนก็ให้ลูกค้านอนและออกแบบทรงคิ้ว บางคนก็ให้ลูกค้านั่งและออกแบบทรงคิ้ว จะแบบไหนก็คงไม่ผิดถ้าออกแบบมาแล้วสวยถูกใจลูกค้าจริงไหมคะ ขอแค่ว่าอย่าโกนคิ้วลูกค้าออกก่อนออกแบบทรงคิ้วก็พอ เพราะว่าโครงคิ้วที่ได้อาจจะเพี้ยนไปจากคิ้วจริง เพราะช่างพัดเห็นหลายครั้งที่คิ้วลูกค้าไปอยู่ตรงกลางหน้าผากทำให้เป็นคิ้วสองชั้นหรือคิ้วสีคิ้วนั่นเองค่ะ การสักคิ้วเป็นการสร้างทรงคิ้วให้สวยงามโดยที่ไม่เสียเวลาเขียนคิ้วเอง ยิ่งใครที่พอมีขนคิ้วอยู่แล้ว ยิ่งทำให้คิ้วสวยดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องโกนขนคิ้วทิ้งเลยค่ะ อันนี้เป็นความคิดของช่างพัดเองนะคะ ช่างพัดก็ไม่ได้เป็นช่างที่เก่งอะไรมากมายนะคะ ไม่ได้สักคิ้วออกมาสวยเป๊ะเวอร์ แต่ด้วยที่พัดเป็นคนละเอียดใส่ใจและเข้าใจความต้องการของลูกค้า จึงทำให้งานคิ้วออกมาสวยใช้ได้ไม่เสียทรงค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู ลบคิ้วพังล้างคิ้วปริง หรือแก้ไขทรงคิ้วก็ทักทายช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดรับสักและรับสอน สักนอกสถานที่ก็ยินดีรับนะคะ และก็วันที่ 16-29 มีนาคมนี้ช่างพัดก็มีไปรับสอนสักคิ้วที่ไต้หวันนะคะสำหรับลูกค้าและผู้ติดตามท่านใดที่อยู่ไต้หวันอยากสักคิ้วสวย อยากสักปากชมพู หรือว่าอยากเรียนด้วยก็สอบถามมาได้นะคะ ช่างพัดขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องสุพัตรา พาสวยมาโดยตลอด จนทำให้ได้มีโอกาสได้ไปสอนสักคิ้วที่ไต้หวันในเร็ววันนี้ ช่างพัดก็จะสอนให้ดีที่สุดค่ะ สมกับที่ลูกค้าไว้ใจ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ไปเที่ยวด้วย และจะพาลูกชายไปด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ลูกชายปิดเทอมพอดี อย่างที่บอกว่าช่วงลูกปิดเทอม ช่างพัดยินดีรับสักคิ้วทั่วไทยและไปไกลได้ทั่วโลกนะคะ ก็คนมันชอบเที่ยวอะค่ะ ยิ่งถ้าการท่องเที่ยวนั้นสามารถสร้างรายได้สร้างงานสร้างอาชีพให้ใครอีกหลายคนได้ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยู่เมืองไทยและต่างประเทศที่จะมาในเดือนเมษายนนี้ หรือว่าปลายเดือนมีนาคมนี้ก็ทักทายผ่านช่อง YouTube นี้ได้นะคะ หรือไม่ก็ Facebook สุพัตราพาสวย หรือ Line ID ก็เบอร์โทรนี้นี่แหละค่ะ 0654919699 สอบถามและจองคิวล่วงหน้าและอาจมีการโอนจองมัดจำด้วยนะคะ เพื่อไม่ต้องเสียเวลารอคอยค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ